จักรวาลกำลังจัดส่งมอบสิ่งดีใดให้กับคุณ ความสำเร็จ ชัยชนะ ที่คุณได้ฟันฝ่า ที่คุณได้บากบั่นและอดทนมานาน คุณจะได้รับการเชิดชู ยกย่อง และให้เกียรติ จะมอบรางวัลครั้งใหญ่ให้กับคุณ คุณจะได้เดินทางไกล ที่แสนจะหรูหรา ความมั่นคง ในหน้าที่การงานและการเงิน คุณจะประสบความสำเร็จ ตามเป้าหมาย และเงินทอง มากมายที่จะกองอยู่ตรงหน้าของคุณ จะได้พบกับความอบอุ่นของครอบครัว การแต่งงาน ที่มีความสุข ความรัก ที่ยิ่งใหญ่ คุณจะรู้สึกถึง คุณโชคดี ในเรื่องของความรัก ที่มาพร้อมกับความสำเร็จ